สวัสดีค่ะ มาหน่อยจ้ามาหน่อยจ้า ฝนตกแล้ว มาเลยโก้เข้ามา ฝนตกแล้วจ้าฝนตกแล้ว มรสุมกำลังจะเข้าแล้วจ้า วันนี้พี่ชื่นจะทำของที่ทุกคนชอบ โอ้ย กินเล่นกินจริงจ้า หอมอร่อยกรอบ เผ็ดนิดนิด หวานหน่อยหน่อย นี่ค่ะเผ็ดนิดนิดหวานหน่อยหน่อยจะมีอะไรไหมคะวันนี้จะมี ผัด น้ำพริกเผาแคบหมู แล้วจะมีที่ส่วนประกอบก็จะมีปลาดุกทอด แล้วก็จะมีใบพริก ใบพริกขี้หนูหอมใบพริกขี้หนูสดอะไรนี่นะคะแล้วก็จะมีใบมะกรูดซอย วันนี้จะมีเครื่องไม่มากนะคะ สำหรับไอปลาดุกที่พี่ชื่นทอดอย่างนี้นะคะพี่ชื่นจะทำอย่างนี้นะคะปลาดุกที่เดี๋ยวขออนุญาตจับนะคะเพราะว่าพี่ชื่นล้างมือสะอาดแล้วนั้นเนี่ยพี่ชื่นจะทอดทั้งอย่างที่ว่ากรอบและไม่กรอบ อันนี้แบบที่ว่าไม่กรอบมากนะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่คือไม่กรอบมากนะคะแบบว่าแต่ว่าจะเป็นรสชาติพอดีนะคะ สำหรับกรอบมากพี่ชื่นก็จะใช้เป็นแคบหมูเอานะคะเนี่ยที่กรอบมากเลยอันนี้ต้องไปเอาไปทอดก่อนนะคะแคบหมูอันนี้พี่ชื่นซื้อมาค่ะแบบแคบหมูที่มันจะมีเนื้อหมูติดนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดมือแป๊บนึง พอพี่ชื่นทอดปลาดุกอะ ตอนที่เราทอดปลาดุกใช่ไหมคะเราตอนที่พี่ชื่นทอดปลาดุกนะคะเราก็คิดว่าเอาปลาดุกนี่เราทอดเนี่ยเราพอใจแล้วใช่ไหมคะ มันจะกรอบพอใจแล้วล่ะพี่ชื่นก็จะใส่พริกขี้หนูลงไปพริกขี้หนูแห้งเรานี่นะคะแล้วก็จะมีใบมะกรูดใบกะเพรา แล้วก็มีกระเทียมสดนะคะเนี่ยค่ะ พี่ชื่นก็เอาไปคั่วไปกับปลาดุกเลย คั่วจนพริกเนี่ยพริกนี่เราคิดว่าพริกนี่เขาก็จะแบบจะเหลืองจะหอมแล้วนะคะอย่างเงี้ยจะเหลืองจะหอมจะแบบได้ที่แล้วนะคะเราก็เอาแล้วก็ใบมะกรูดใบกะเพรา อะไรนี่เขาก็จะได้ที่ของเขาเลยเหมือนกับเราเอาสมุนไพรไปอบในเนื้อปลาดุกอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยลองทำดูนะคะไม่ยากเลยพอทอดปลาดุกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาน้ำมันทิ้งไปเลยค่ะน้ำมันใส่ถ้วยใส่อะไรไว้ก็ได้ให้ไปให้หมดเลยแล้วก็เอา พริกแห้งกะเพราใบมะกรูดเนี่ยลงไปคั่วใน เนื้อปลาดุกที่เราจะใช้นะคะนี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวพี่ชื่นจะขออนุญาตทำเลยนะคะฝนมาตุ้มตั้มตุ้มตั้มแล้ว อ๋อเดี๋ยวลืมไปพี่ชื่นลืมนี่ค่ะอันนี้สำหรับน้ำที่จะราดใน อะไร ในผัด แคบหมูนี่นะคะนี่ค่ะจะเป็นน้ำพริกเผานะคะน้ำพริกเผาพี่ชื่นไม่ได้ทำเองนะอันนี้เป็นน้ำพริกเผาร้านดังนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม ไก่อีกเหมือนกันน้ำจิ้มไก่ที่แบบ ไอ้น้ำจิ้มที่มันเป็น <laughs> น้ำจิ้มไก่นั่นแหละ รูปสัตว์นั่นแหละค่ะเนี่ยเอามาเทรวมกันเลยนะคะ เทรวมกับน้ำพริกเผานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไป นี่ค่ะ แล้วเราก็จะชิมนะคะ แต่ระวังนะคะ น้ำพริกไอ สูตรนี้แบบว่าน้ำจิ้มสูตรนี้เขาจะเปรี้ยวอยู่แล้ว แต่ว่าเขาจะหอมเครื่องสมุนไพรมากเลยค่ะ จะหอมเป็นกระเทียมนะคะเนี่ยค่ะ แล้วพี่ชื่นก็เอาน้ำตาลลงไปคนให้เขาเหนียวให้เขาข้นเลยดีๆเลยกันนะคะแต่ว่าถ้าจะเติมอะไรลงไปต้องชิมที่ในน้ำเชื่อมแล้วก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นรสชาติที่แบบว่า ผิดแผกไปมากนะคะหรือแบบคือเราเอากลมกล่อมใช่ไหมเอากลมกล่อมที่ว่า แต่ว่าอย่าเผ็ดนะคะ ถ้าเผ็ดจะไม่อร่อยนะคะ ต้องไม่เผ็ดนะคะ ถ้าเผ็ดจะไม่อร่อยเลย ค่ะเดี๋ยวพี่ชื่นเคลียร์แป๊บนึงเนาะ เคลียร์มาตรงนี้ก่อน ถ้าเผ็ดจะไม่อร่อยเลยนะคะ ก็ต้อง คอยระวังเรื่องความเผ็ดเนาะแบบเราเอารสชาติที่ว่าเรากินแล้วเราชอบอะนึกออกไหมแบบตัวรสชาตินี้เราชอบแล้วล่ะเรา กินแล้วเราชอบอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เอารสชาตินั้นเลย อันนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าแต่ละครอบครัวก็อาหารการกินก็มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าผู้หญิงเราก็จะ ถูให้ถูกใจทุกคนในครอบครัวเนาะ นี่ค่ะอันนี้พี่ชื่นก็จะเทลงไปเลยนะคะ คือมันต้องเอาอันนี้ลงไป เหมือนลงไปผัดให้เขาได้มีความร้อนขึ้นใช่ไหมให้เขางวดขึ้นนะคะ แต่นี้พี่ชื่นลองชิมดูพี่ชื่นก็ว่ามันพอดีแล้วนะ หรือว่ายังไงเดี๋ยวพอเขา เดือดอีกรอบเดี๋ยวพี่ชื่นจะลองชิมดู ต้องเอาคลุกกันให้ได้ที่ก่อนนะคะ ต้องเอาคลุกกันให้ได้ที่เลย ก็จะมีพริกป่นนิดนึงก็มีพริกป่นนิดนึงแล้วก็น้ำพริกเผา เพราะเราอันนี้เราจะเอาไปราดในปลาดุกที่เราทอดไว้นะคะ นี่ค่ะพี่ชื่นก็จะนี่มันก็จะเหนียว แต่พี่ชื่นชิมดูว่ามันรสชาติมันใช้ได้แล้วนะอันเนี้ย แต่เราก็ต้องคนให้เขาแบบ ให้เขาได้ ถูกความร้อนใช่ไหมคะ ระวังนะคะ คนนี้ต้องอย่าปล่อยมือนะคะ <laughs> ต้องอย่าปล่อยมือ เนี่ยพอเรารู้ว่าเขากำลังร้อนแล้วเราก็เบาไฟเลย เราก็จะเบาไฟเลย ถ้าเราไม่เบาเราก็ต้องยกนะคะ ยกให้เขา ปลายไฟนะคะ ในนี้ก็จะมีกระเทียมกระเทียมเป็นกลีบนะคะ ที่พี่ชื่นเอาไปคั่วแล้วนะแต่ว่า น้ำซอสร้านนี้เขาจะถึงเครื่องอ่ะ ถ้าเรากินดูแล้วของเขาจะถึงเครื่องนั้น ก็ต้องให้เขาเหนียวให้เขาได้ที่ของเขานะคะ แล้วก็พี่ชื่นก็จะเอาไปราดบนปลาดุก แต่ความจริงน้ำที่เราจะไปราดบนปลาดุกนี่มันต้องให้เย็นนะคะ ให้เย็นนะแต่อันนี้มันเวลามันไม่ได้กันนะพี่ชื่นเดี๋ยวพี่ชื่นก็จะราดให้ดูเลยนะคะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เป็นของที่แบบคือเครื่องปรุงที่มันอยู่ในครัวเรานะเราก็สามารถที่ว่าเอามา อะแดปเข้าด้วยกันใช่ไหมคะเอามาผสมนู่นผสมนี่เข้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบคือบางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อใช่ไหมอย่างพี่ชื่นเนี่ยคือมันมีของอย่างเงี้ยเราเป็นแม่บ้านเรามีของอย่างนี้ติดอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวพี่ชื่นจะลองชิมนะคะ มันเปรี้ยวอยู่หน่อยๆนะ มันเปรี้ยวเหรอ ชื่นจะตัดอะไรดีตัดเค็มลงไปนิดนึงเนาะ ตัดเค็มลงไปนิดเดี๋ยว ใส่เกลือ รสชาติมันจะได้โดดเด่นขึ้นมาเนาะใส่เกลือดีกว่า ต้องเคี่ยวนะคะต้องเคี่ยวให้เขา เดือดนะคะ ใส่เกลือชื่นลงใส่เกลือลงไปนะคะชื่นอาจจะเติมน้ำตาลทรายไปอีกนิดนึงเนาะ ใส่เกลือลงไปละ เพราะมันที่พี่ชื่นชิมเมื่อกี้มันเปรี้ยวนำไม่เห็นมันก็จะเป็นฟองแล้วเขา จะเหนียว นี่ค่ะแล้วมันจะถ้าเหนียวกว่านี้มันก็จะดีนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้น้ำตาลทรายก็ได้นะคะเอาแต่ที่ว่าเอาตามสะดวกนะคะเดี๋ยวพี่ชื่นใส่น้ำตาลทราย มันก็จะเป็นฟอง คือเราไฟแรงก็ได้นะคะแต่เราต้องยก กระทะนะคะถ้าเราไฟแดงนะ ถ้าเราคิดว่าเราอยากให้เขางวดไวๆอย่างเงี้ยอะไรเราก็ต้องยกกระทะนะคะ จะปล่อยให้เขา ถ้ามันไหม้แล้วมันจะเสียรสนะนี่นะมันจะเป็น ถ้าเขาใช้ได้นะเขาจะเป็นฟองขึ้นมาเลย จะเป็นฟองเหมือนน้ำเชื่อมอ่ะก็คือน้ำเชื่อมนี่แหละน้ำเชื่อมที่ใส่พริกเอางี้กัน เป็นน้ำเชื่อมที่ใส่พริกนี่นะเขาจะเป็นฟองฟองฟู่เลยล่ะเนี่ย ฟองเต็มกระทะเลยล่ะนี่นะไอ้อย่างนี้คือแสดงว่าเขาใช้ได้แล้วนะคะเนี่ยฟองเต็มกระทะเลยนะ เดี๋ยวพี่ชื่นก็จะ เอานี่เลยนี่แหละค่ะเอามานี่เลย ค่ะ ฟองเต็มกระทะเลยนะคะเนี่ย โอ้โหหมาก็เนาะ บ้านพี่ชื่นก็หมาเยอะนี่ค่ะ พี่ชื่นก็จะ ในนี้ก็จะมันก็จะได้ยินเสียงอะไรนะเสียงความกรอบของ ใบมะกรูด นะ แต่พี่สำหรับปลานี้พี่ชื่นไม่เอากรอบมากนะคะพี่ชื่นไม่ชอบปลาที่ว่ากรอบมากนะคะ เพราะพี่ชื่นจะเน้นความอร่อยที่อะไรนะที่แคบหมู ที่แคบหมู นะคะพอเราคิดว่ามันนั่นแล้วเราก็ใส่นี่ลงไปเลยนะใส่น้ำซอสที่เราทำไว้นะคะเนี่ย ราดน้ำซอสลงไปเลย พี่ชื่นจะยังไม่ราดหมดนะคะยัง ก็จะเป็นฟองลงไปเลย คือเรา ถ้าเราจะผสมน้ำเชื่อมในนี้ก็ได้นะคะ แต่พี่ชื่นกลัวว่ามันจะไม่เข้ากัน เขาก็จะเงาแบบ ถ้าเงานี้ก็แสดงว่าเราทำน้ำเชื่อมได้ที่อ่ะ เราทำน้ำเชื่อมได้ที่แล้วเขาจะเงาของเขาเองเลยค่ะ เขาก็จะเงาสวยของเขาเองเลย นี่ค่ะเขาก็จะเงาเดือด เดือดเป็นฟองเลย อย่างนี้ค่ะนะคะ เนี่ย อันนี้มันก็จะได้รสชาติของมันแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะทานเผ็ดก็เอาพริกทอดขึ้นมากัดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ชื่นจะ ขออนุญาตปิดแก๊ส นะคะเขาก็จะเงาสวยเลยล่ะ เดี๋ยวพี่ชื่นจะปิดแก๊สนะคะ แล้วพี่ชื่นจะ นี่ แต่ว่าไอ้แคบหมูอันเนี้ย พอเราโรยไปแล้วเนี่ย บางทีว่า ตอนที่เรากินเลยเนี่ยมันก็อาจจะกรอบใช่ไหมคะ มันก็จะกรอบอร่อยอยู่แล้วนี่พี่ชื่นจะขยับไว้หน่อยนึง ขยับไว้เผื่อบางคนที่ชอบหยิบเอามากัดอ่ะ นี่นะคะ ชอบหยิบเอามากัด แล้วก็บางคนก็ชอบคลุกอะไร บางคนก็ไม่ต้องกรอบมากก็ได้ เอาคลุกไปเลย มันจะได้ทั่วถึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าน้ำจิ้มนี่พี่ชื่นว่ามันพอแล้วนะ พี่ชื่นจะใส่กระเทียมลงไปเลยก็แล้วกัน กระเทียมที่มันเป็นเม็ดๆอ่ะสำหรับน้ำจิ้มที่เหลือนี่เราเอาไว้ทำอาหารได้หลายอย่างเลยนะคะ เนี่ย เอาไว้ใส่ในไอ้ อะไรล่ะ ข้าวผัด หรือว่าใส่ในผัดไทย ผัดหมี่ ผัดเส้นบะหมี่แห้งอะไรจะใส่ได้ทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะเขาจะน่ากินอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วพอเขาเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ คือแคบหมูน่ะมันอาจจะไม่กรอบแล้วก็ได้ เพราะว่ามันไปถูกความอะไรล่ะ ถูกน้ำเชื่อมน้ำอะไรเขาใช่ไหมคือถ้ามันกรอบเราจะต้องรอให้น้ำเชื่อมเนี่ย น้ำยำน้ำผัดของเราเนี่ย เย็นใช่ไหมอันนี้พี่ชื่นก็จะโรยใบพริกลงไปเลยค่ะ พี่ชื่นก็จะโรยใบพริกลงไปเนาะแล้วก็ใบมะกรูด หั่นฝอยนะคะนี่ค่ะ ก็โรยลงไปเลยค่ะ โรยข้าวลงไปเลย ก็จะน่ากินจะหอมสมุนไพรอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ แล้วมันจะรสชาติมันจะพอดีเลย เพราะเราชิมพอดีตั้งแต่ข้างบนแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันเปรี้ยวไปนิดหนึ่งพี่ชื่นก็เลยตัดเกลือไปแล้วก็เติมตาลไปนิดหนึ่งนี่ค่ะ จะน่ากินแบบนี้เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ทำง่ายๆนะเอาของที่แบบเราเตรียมไว้มีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็เอามาใช้ได้เลยให้มันเป็นประโยชน์ แบบไม่ต้องไปซื้อไปหาอะไรอย่างทุกบ้านอ่ะ เดี๋ยวนี้จะมีอ่ะแคบหมูจะมีอยู่แล้วล่ะ ทุกบ้านจะมีแคบหมูในดวงใจอยู่แล้วล่ะเอาไว้ กินกับส้มตำกินกับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่ชื่นขออนุญาตจัดจานนะคะโอ้โหจาน พี่ชื่นลืม เอานี่วางก่อน เนี่ยค่ะรับรองนะอร่อยค่ะรสชาติเราพี่ชื่นชิมดูแล้วนะคะเราเอารสชาติที่แบบ พอดีตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่คลุก ยังไม่เอาเขาลงไปคลุกใช่ไหมคะเราเอาพอดีก่อนแล้วเราพอเราไปปรุงในกระทะเนี่ยเราก็จะง่ายขึ้นอ่ะ จะปรุงง่ายขึ้นใช่ไหมคะถ้าเราไปนั่นในกระทะเราก็จะปรุงได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วพี่ชื่น <laughs> หมุนให้ได้ที่ก่อน ลองทำดูนะคะไอ้วันหยุดเนาะบอกเอ๊ะลองทำอย่างพี่ชื่นดูซิแคบหมูเราก็มีเอาปลานั้นก็ได้นะคะปลากรอบอ่ะ ปลาสายไหมอ่ะนี่ค่ะเดี๋ยวพี่ชื่นจะขออนุญาตเทเลยนะคะปลาสายไหมปลากรอบก็ได้นะคะสำหรับใครที่ว่าไม่ หนูไม่กินปลาดุกอะไรไม่ชอบปลาดุกชอบปลาแบบนั้นได้เลยนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นอะไรล่ะ เป็นเนื้อหมู เป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้ออะไรก็ได้คือเราก็เอามาทอดหน่อยหนึ่งทอดชื่อว่าให้เขาแบบ ค่อนข้างจะไม่ต้องแห้งมากนะคะเพราะว่าถ้าแห้งมากมันก็จะไม่อร่อยเนาะแต่ว่าก็แล้วแต่นะคะเพราะพี่ชื่นจะ กลัวความแข็งนะคะ <laughs> คนแก่กลัวความแข็ง นี่นะคะลองทำดูนะคะเนี่ยโหน่ากินค่ะแบบเขาจะแบบเขาจะเงาเขาจะอะไรของเขาเลยล่ะเนี่ย เขาจะน่ากินของเขาเลยล่ะ นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะไม่ยากเลยค่ะทำง่ายๆเลยล่ะ พี่ชื่นจะพยายามทำอะไรที่แบบว่าคือในบ้านเรามันมีอยู่แล้วอ่ะ มันมีจับมีต้องอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่ชื่นก็พยายามจะเอาแบบนั้นนะคะ ฟ้าแลบแบบแบบ <laughs> น่ากลัวนี่ค่ะ น่ากินจ้าน่ากินจ้าเดี๋ยวพี่ชื่นก็จะ เอานี้วางลงไปเลย ใบพริก บ้านเรามีอยู่แล้วเนาะ <laughs> เราเป็นเจ้าของสวนพริก นี่ค่ะ ใบพริกวางไปแล้วก็ นี่ เพื่อความงาม แล้วก็จัดไป เขาก็จะกินได้สวยด้วยมีประโยชน์กินได้สวยด้วยค่ะเนี่ย ยอดพริกนี่ของในนี้จะกินได้หมดเลยนะคะ กินได้หมดเลยไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายเลยค่ะเพราะเป็นของสุขภาพนะคะของในสวนมันพี่ชื่นเองนะคะของสุขภาพ นี่ค่ะแล้วก็พี่ชื่นก็จะโรย นี้ลงไปอีก โรยไอ้ ใบมะกรูดเนาะนี่ รับรองสูตรนี้อร่อยอร่อยเด็ด ต้องพี่ชื่นต้องบอกว่านี่อันนี้แคบหมูพี่ชื่นก็จะใส่ไว้ข้างๆแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ จะใส่ไว้ข้างๆเลยเนาะแบบเพื่อว่า เราก็จะหยิบกินได้เลย โดยที่ว่ามันก็จะกรอบ ทั้งกรอบทั้งไม่กรอบจะมีให้เลือกทุกอย่างนะคะ วันนี้มันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบว่า น่าแบบทำให้น่ากินนะเนาะทำให้น่ากินขึ้นนะเดี๋ยวพี่ชื่นจะขออนุญาตปักดอกไม้ก่อนนะคะดอกไม้บ้านพี่ชื่นรับรองไม่มียานะคะพี่ชื่นไม่เคยฉีดยา ไม่ต้องมีการว่าจะระแวงว่าเอ๊ะกลัวจะเป็นยาผสม ลงกับดอกไม้หรือเปล่าไม่มีค่ะบ้านพี่ชื่นจะไม่ได้ใช้ยาอะไรเลยนะคะ นี่ค่ะ กินได้สวยด้วยเนาะ นี่ค่ะฝากไว้นะคะ อีกหนึ่งเมนูนะคะ ลองทำกินดูนะคะทำง่ายๆพี่ชื่นจะพยายามทำแบบของอะไรที่แบบเราเตรียมได้หาได้อย่างนี้นะคะ ทำง่ายๆแล้วก็ กินแล้วก็มีความอร่อยกินแล้วอยากกินอีกอะไรแบบนี้นะคะ กินแล้วอยากกินอีกเนาะอร่อยแบบเนี้ย จะออกหวานหรือจะออกเปรี้ยวนำก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าสมาชิกในครอบครัวว่าเขาต้องการยังไงนะคะ แบบออกหวานออกเปรี้ยวออกเค็มอะไรคือเราจะเอารสไหนนำก็ได้นะคะ แบบว่าคือมีการขอกันได้นะขอได้ทุกรสค่ะขอให้บอกว่าชอบรสไหนนะคะเราก็ ทำตามที่แบบ ที่คนในครอบครัวเรากินนั้นเนี่ย พอเราเห็นเขากินได้อร่อยเราก็ หายเหนื่อยมีความสุขนี่ค่ะ ฝากไว้นะคะ อีกหนึ่งเมนูเนาะเดี๋ยวพี่ชื่นให้ดูใกล้ๆนะคะนี่ค่ะ รับรองค่ะ กินได้สวยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ กินได้สวยด้วยอร่อยค่ะ รับรองค่ะ ฝากไว้นะคะ อีกหนึ่งเมนูนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทำง่ายๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ